มีคนเคยบอกกับผมว่า คุณต้องบริหารใจกับพลังงานตัวเองก่อน แล้วค่อยไปบริหารเวลา คุณถึงจะทำสิ่งนั้นได้ดีมากนะครับ เพราะอย่างแรกเลยถ้าเราบริหารใจเป็นเนี่ยบริหารพลังงานเป็น อย่างเช่นเนี่ยผมก็ชอบที่จะมาเดินริมชายหาดทุกวันนะครับ แล้วก็มาเดินหาพลังงานบวกให้ตัวเอง พอสุดท้ายแล้วเรา มีเวลาก็จริง อย่างเช่นการเทรดเรามีเวลาเทรดเราเทรดทั้งวัน แต่ พลังงานเราไม่มี มีแต่พลังงานลบ มันมีแต่ความเครียด สุดท้ายแล้วเราก็จะทำกำไรไม่ได้ แล้วก็เทรดได้ไม่ดี แต่โดยทุกวันนี้นะครับผมก็ออกมาเดินตามชายหาดเนี่ยเพื่อที่จะขจัดความเครียด ขจัดพลังงานลบออกไปเนี่ยแล้วก็รับลมรับทะเลหาพลังบวกให้ตัวเองมากขึ้น สุดท้ายมันก็ผมมองว่ามันทำอะไรได้ดีขึ้นมากนะ ถึงแม้ว่าเวลาเราน้อยลงนะเราไม่ได้นั่งหน้าจอ เวลาเราน้อยลงจริง แต่ ช่วงเวลาที่เรามีอ่ะมันโคตร productive มาก มันทำอะไรให้เสร็จหลาย